แต่ละตัวนี่มันเหมือนหมาเลยเหมือนไก่ก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> มันเหมือนไก่ เอามาสวัสดีแล้ว เร็วสวัสดีเร็ว เร็วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยกขา ยกขึ้น เร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับ เร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เร็วสวัสดีครับ สุดยอดเลย ยังก็ไก่แต่ละตัวไม่เหมือนหมาหน่อย <laughs> เหมือนไก่มากกว่านั่นน่ะ <laughs> มันเหมือนไก่นะ อันนี้ เร็วสวัสดีก่อน เร็วยกขึ้นเร็วยกขาขึ้นเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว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  ขออีกทีขออีกทีสวัสดีครับ สวัสดีครับอีกทีนึงเอาขายกขึ้นยกขึ้น ยกขาขึ้นเร็วโอ้โห <laughs> ไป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 